สวัสดีครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเช็คเอาท์นะครับ ออกจากวิวเหนือเมฆแคมป์ก็ก่อนไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ข้างบนก่อน ข้างบนเนี่ยเขาก็มีที่นั่งพักแล้วก็มี จุด ให้เช็คอินถ่ายรูปด้วยนะครับ อืม เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เมียว ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทุ่งกังหันลมนะครับ ตรง มันอยู่บนไหนนะ อ่างเก็บน้ำตอนบน
ของเขื่อนลำตะคอง
ของเขื่อนลำตะคอง ก็กิจกรรมวันนี้ก็จะมีเช่ารถกอล์ฟปั่นหรือปั่นรถจักรยานนะครับ หรือว่าจะนั่งรถต่อขึ้นไปบนผายายเที่ยงก็ได้ แต่ก่อนอื่นตอนนี้เราต้องไปหากาแฟกันก่อน เราต้องการคาเฟอีน ตอนนี้อยู่หน้าร้านณยายเที่ยง มีกาแฟน้ำผลไม้ เอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวานหนึ่งครับ แล้วก็ เอสเปรสโซ่เย็นครับ หวานปกติ
ถ้าฉันล็อกไปเลยไง
ได้มาแล้ว
ถ้าฉันถ้าฉันถ้าฉันอยากจะไปฉันก็ไปเลยไง
อืม
ไปขึ้นไปสองแถวเราจะได้ชมกันนะครับคนละสามสิบบาทเท่านั้นนะครับไปกลับ
กินกาแฟแล้วเดี๋ยวไป เช่ารถกอล์ฟ
สนใจก็เชิญนะฮะมาติดต่อ
ตอนนี้ก็อยู่บนสองแถว ไป
ผาเที่ยง
ผายายเที่ยง มีการเปลี่ยนแผนกันเกิดขึ้นนะครับ เพราะปั่นจักรยานก็ปั่นไม่ไหว รถกอล์ฟก็รอประมาณสองชั่วโมง ก็เลยคิดว่าวันนี้คงจะไม่ได้ไปตรงสันเขื่อนแล้วแหละ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปบนผาไปดูวิวบนผาแทน ที่นี่คือผายายเที่ยง เรามีน้องมัคคุเทศก์ตัวน้อยด้วย
แต่ตรงนี้ทุกท่านเนี่ยอยู่จุดที่ ยี่สิบหก คือจุดนี้ ทุกท่านลงมาจากจุดที่ ยี่สิบห้า คือทางด้านบนสำคัญนั่นเอง เชิญทุกท่านอยู่ทางด้านในได้เลยนะครับ
ครับผม
น้องเตชินบอกให้ทุกคนมามาเที่ยวที่ที่นี่ยังไงดี
ก็มาเที่ยวที่ผายายเที่ยงเยอะๆกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกันนะครับ
แล้วมาเจอน้องเตชินนะครับ รถที่เราขึ้นมาเนี่ยก็จะมีน้องๆเนี่ยเป็น เด็กน้อยมัคคุเทศก์ขึ้นมาบนรถพร้อมเราด้วย ก็จะมาแนะนำ แล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องของผายายเที่ยงตรงนี้นะครับ ก็ใครมาก็อย่าลืมช่วยสนับสนุนการศึกษาน้องด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะมาถ่ายรูปกันนะครับ เขาจะให้ดูวิวข้างหน้าเรานะ นี่ ตรงนี้ถ้าใช้จินตนาการหน่อยนะ ก็จะเหมือนมีปลาวาฬสามตัวเลยแหละ อันนี้ตัวที่หนึ่ง นี่ ตัวที่สอง แล้วตัวที่สาม ห่างออกไปนิดนึง เออ ไม่รู้ว่า เราใช้จินตนาการมากเกินไปหรือเปล่านะ หวังว่าทุกคน ทุกคนต้องพยายามจินตนาการตามเรานะครับ แล้วจะเห็นว่าเป็นปลาวาฬ ลมเย็น ข้างล่างมี มอเตอร์เวย์ตัดเลียบเขื่อนลำตะคอง นี่กำลังเดินลงแล้วนะครับ เดินลงไปขึ้นรถ ตรงนี้เห็นกังหันชัดมาก สวยด้วย ก็ เขาบอกว่าเราขึ้นมาคัน เราขึ้นมาเนี่ย ตอนขาลงไม่จำเป็นต้องลงคันเดิมก็ได้
อ๋อ เขาลงมาไปแล้ว
เราหลงนิดหน่อย แต่ไม่เป็นปัญหา เพราะการมาและกลับทางเดินนั้นเชื่อว่า
หายความครับ
มันเข้าได้ต้องออกได้ ต้นไม้ก็จะมีชื่อให้ด้วยนะ
อืม
มีป้ายมีชื่อ นี่คือต้นขี้เหล็ก เคยกินไหม เราชอบ ชอบต้มขี้เหล็กที่แบบแกงแล้วใส่กะทิอ่ะ
แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
อืม อันนี้คือต้นตะแบกเขาบอกว่าเป็นยาแก้ ปวดกล้ามเนื้อแก้ท้องร่วง รู้ไหมว่ามันทำไงให้แก้ให้ แก้ปวดกล้ามเนื้อ ตัดแล้วมาทุบ เอาเหรอ
น้ำตาล
เอาเหรอ จริงๆแล้วว่าถ้าแบบต้นไม้มัน เยอะกว่านี้อีกนิดนึง
อืม
มันก็จะแบบร่มรื่นน่าเดิน
อาจจะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งหรือปะ
น่านั่งพัก
ถูกปะมันกำลัง
ก็ เออ มันกำลังจะสู่หน้าแล้งอะ เพราะนี่คือหน้าปลายหนาวต้นร้อน
ไปน่ะเออ หนาวต้นร้อนแต่เมื่อวานฝนตก
เราพูดว่าปลายหนาวต้นร้อนนะทุกคน แต่ควรอย่าลืมนะว่าประเทศไทยเราอะมีร้อนร้อนแล้วก็ร้อนมากเท่านั้น ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับ บนถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพ
เย็นไหม
ก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปลานวลทองนะครับ เป็นสาขาที่สาม ผมก็สั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาน้ำใสนะครับ มีข้าวต้มปลา
อืม
เส้นปลาต้มยำ
อืมต้นป่าต้มยำ
แล้วก็มีลวกจิ้ม
มีความรู้สึกว่า
อ่ะ อันนี้คือเมนูทั้งหมดของเขานะครับ
อืม
เพราะนอกจากพวก
ก็เลยก็เลยกิน
ก๋วยเตี๋ยวปลาอะไรเงี้ยเขาก็มีเมนูยำเมนูส้มตำด้วยนะครับ อืม
แตงโมพวกลูกชิ้นเนี่ย
ลองชิมก่อน
เมื่อกี้กินไอติม
ผลไม้ช่วยได้เยอะเลยอ่ะ
กลิ่นกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน
รู้สึกบอกว่าอยากกินอะไรเผ็ดๆตอนนี้
อ๋อ
อืม
ร้านผลไม้เมื่อกี้ไง
น้ำซุปกลมกล่อม
ร้านผลไม้ไง
อยากกินอะไรเผ็ด
อ๋อ
แล้วก็
ไม่อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ
เราต้องมาลองน้ำจิ้มลวกจิ้มด้วย ว่าเด็ดไหม อืม น้ำจิ้มเด็ด หอมเต้าเจี้ยว พวกปลาลวกจิ้ม ข้าวต้มปลาอะไรเงี้ย ต้องน้ำจิ้มแบบนี้ เด็ด เอาไปกินข้าวก่อน อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปหาของฝากแล้วก็กลับกรุงเทพกัน ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย